ธรรมะไม่มีจริงถ้าโยมมองไม่เห็นธรรม ถ้าโยมไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะ คือคุณากรก็คือกระทำคุณมากมายรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว คนเราก็มองข้ามสิ่งต่างๆแม้แต่ตัวเองเรามองข้ามก็ไม่รู้จักธรรม ฉะนั้นธรรมะมีอยู่ทุกที่ วันนี้ก็จะขอนำเรื่องดอกบัวมาให้โยมได้รู้ ดอกบัวนั้นเป็นดอกไม้ที่พระพุทธเจ้าท่านเหยียบแล้วก็ผุดขึ้นในเวลาพระองค์เดิน เรื่องในพระไตรปิฎกมากมายที่คนได้ไปสวรรค์เพราะดอกบัว เช่นคทาชายเป็นต้น หรือว่าพระมาลัยไป โปรดบนสวรรค์ ก็นำดอกบัวถวายฝากไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี หรือบางคนถวายพระซื้อดอกบัวถวายพระ ก็ได้วิมานเป็นดอกบัวมีกลิ่นหอมสวยงาม เหตุนั้นดอกบัวจึงเป็นที่เปรียบดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้บุคคลเหมือนกับดอกบัวสี่เหล่า พระพุทธเจ้าท่านเปรียบบุคคลสี่เหล่าด้วยกัน เหล่าแรกเรียกว่าวิปจิตัญญูก็คือพร้อมที่จะบานเมื่อแนะนำนิดหนึ่งก็รู้แล้ว เหล่าที่สองเรียกว่าอุคติตัญญู ก็คือจะต้องบานวันต่อไป เหล่าที่สามเรียกว่านัยยะยังอยู่ใต้น้ำแต่ก็สามารถบานวันต่อไปได้ บัวเหล่าที่สี่เรียกว่าปะทะปรมะอาจจะเป็นอาหารของป่าและเต่าถูกชักจูงไปได้ง่าย ฉะนั้นบัวจึงมีประโยชน์หลายอย่าง ดูความสวยงาม ก้านก็ทำสามารถที่จะเอาไปกินได้บางชนิดหรือรากเงารากบัวก็ไปทำ อาหารไปแกงส้มได้มีประโยชน์ หรือที่เราบูชาแล้วก็สามารถจะไปตากแห้ง ทำเป็นยาแก้ไซนัสได้หรือแม้แต่ตรงกลางก็คือผล สามารถจะไปทำยาแก้เบาหวานความดันได้หรือเอาไปรับประทานได้มีประโยชน์มาก เหตุนั้นบัว จึงเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามและมีความสำคัญอยู่ทั่วไป แต่ก็มีข้อเสียก็คือเวลาเด็ดออกแล้วก็จะเหี่ยวง่าย ชาวพุทธเรานิยมเอาไปบูชาฉะนั้นเวลาเราบูชาก็นึกถึงคุณของพระรัตนตรัย บูชาด้วยจิตที่เบิกบานแม้แต่ดอกบัวดอกเดียวเราถวายพระพุทธเจ้าอุทิศต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยได้ไปสวรรค์ได้เมื่อไปสวรรค์แล้วก็จะมี ดอกไม้มีวิมานมีสวนเป็นดอกบัวมีกลิ่นหอมเหมือนดอกบัวเมื่อเกิดมาแล้ว ในชาติใหม่ภพใหม่ก็จะมีผิวสวยร่างกายก็มีกลิ่นหอมฉะนั้นเราอย่าประมาทอย่ามองข้ามดอกบัวก็มีปริศนาธรรมหลายอย่างเช่นโยมลองหักสายออกจากกัน ก็เป็นจะมีเยื่อใย ดึงไม่หลุดออกจากกันเหมือนกับเราก็ตามเมื่อไปทะเลาะกับใครมีความเข้าใจผิดต่อใครญาติพี่น้องทะเลาะกันก็ให้เรามีความเยื่อใยต่อกันบางทีเวลาที่เราโกรธ เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจโกรธเกลียดหรือว่าหักล้างตัดพี่ตัดน้องตัดญาติกัน เวลาอารมณ์ดีแล้วก็ต้องนึกนึกถึงความดีของเขาเคยช่วยเหลือกันเคยอยู่ด้วยกันเคยให้อะไรแก่กันฉะนั้นตัดบัวแล้วไม่ควรจะก็ควรที่จะต้องเหลือเยื่อใยคือนึกถึงอดีตนึกถึงความดีที่มีต่อกันเราจะไม่โกรธไม่เกลียด เมื่อโยมเห็นดอกบัวแล้ว ก็มาบูชาพระ รุ่งขึ้นอีกวันก็เริ่มเหี่ยวลงเรื่อยๆโยมบูชาพระไหว้พระสวดมนต์ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของดอกบัว ก็มาคิดว่าตัวเราเหมือนกันมีอายุมากขึ้นก็มีความแห้งเหี่ยวไปเหมือนกันแม้แต่ดอกไม้ไม่มีชีวิตก็มีความแห้งเหี่ยวมีความเปลี่ยนแปลงไปชีวิตเราก็เช่นกันพิจารณาอย่างนี้ก็เห็นความอนิจจังก็เป็นธรรมะที่สามารถจะให้เกิดขึ้นในจิตในใจเราได้